ขอเจริญพร สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะสอนใจ วันนี้ขอเชิญทุกท่านเปิดใจ ตั้งสติ และรับฟังเรื่องสำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของเราไปอีกนาน หัวข้อคือ อย่าให้ความคาดหวัง ทำร้ายใจ เรียนรู้ปล่อยวางให้เป็น ในโลกที่เร่งรีบนี้ ใจของคนเรามักเหนื่อยล้า เพราะคาดหวังมากเกินไป คาดหวังให้คนรักเข้าใจเรา คาดหวังให้งานราบรื่น คาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด แต่เมื่อความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ใจของเราจึงถูกบีบคั้น ถูกความผิดหวังเผาไหม้จนหมดแรง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดเพราะ ตัณหา เพราะความอยากให้เป็นดั่งใจ ยิ่งคาดหวังมาก ใจก็ยิ่งยึดมั่นมาก และเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ใจก็ยิ่งเจ็บมากเช่นกัน วันนี้ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน หายใจลึกๆ รับรู้ความจริงอันเรียบง่ายแต่ลุ่มลึกว่า ทุกสิ่งในโลก ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตามความอยากของเรา การปล่อยวางจึงไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการมองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เห็นว่าโลกนี้ไม่แน่นอน คนไม่แน่นอน ความรู้สึกไม่แน่นอน ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อใจเข้าใจความจริงข้อนี้ ใจก็จะเริ่มคลาย เหมือนเชือกที่ถูกคลายปมทีละนิด เราจะไม่ฝืน ไม่แบก และไม่คาดหวังให้โลกเป็นไปตามใจเราอีกต่อไป เพราะแท้จริงแล้ว ยิ่งเราคาดหวังน้อยลง ใจก็ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้น และเมื่อใจเป็นอิสระ ความทุกข์ก็เบาบาง ความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ลองถามตัวเองเบาๆในใจว่า วันนี้เรากำลังคาดหวังสิ่งใดมากเกินไปหรือไม่ กำลังอยากให้ใครเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่า ถ้าใช่ จงค่อยๆวางลง วางด้วยความเข้าใจ วางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางด้วยความฝืนใจ เพราะการปล่อยวางที่แท้จริงคือการปล่อยด้วยความรู้แจ้งว่า สิ่งทั้งหลายไม่อยู่ในอำนาจของเรา เมื่อเรายอมรับความจริงนี้ได้ ใจจะเบา เหมือนปล่อยหินก้อนหนักที่แบกไว้มานาน และเราจะเริ่มเห็นความสุขเล็กๆ ที่เคยถูกบดบังด้วยความคาดหวังของตัวเราเอง เรามาเดินลึกเข้าไปในใจของตัวเองอีกสักนิดนะครับ เพราะบางครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากภาพในใจที่เราสร้างขึ้นเอง เราอยากให้เขาพูดดี อยากให้คนรักไม่ทำผิดหวัง อยากให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจ อยากให้เรื่องต่างๆเป็นไปตามที่เราคิดไว้ ทุกอย่างล้วนเกิดจากความอยากที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเราไม่ทันเห็นด้วยซ้ำว่ามันกำลังทำร้ายใจเราทีละนิด พระพุทธองค์สอนว่า เมื่อใดที่ใจเราเผลอไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อนั้นทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที เหมือนไฟที่มีเชื้อ พอเชื้อมากไฟก็ยิ่งร้อน ฉันใดใจที่คาดหวังมากก็ยิ่งร้อนรุ่มฉันนั้น แต่เมื่อเราเริ่มมีสติ เริ่มเห็นความจริงว่า เขาเป็นเขา เราเป็นเรา เหตุปัจจัยเป็นเช่นไร ผลก็เป็นเช่นนั้น ใจจะเริ่มคลาย ค่อยๆเย็นลง ลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาที่เราปล่อยวางได้แม้เพียงเรื่องเล็กๆ ใจมันโปร่งขึ้นทันที เหมือนเราเปิดหน้าต่าง ให้ลมเย็นๆพัดเข้าใจกลางอก แต่ถ้าเรายังฝืนกำแน่น ยังยึดสิ่งที่ควรวาง ใจก็จะเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น บางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ทุกข์เพราะความคิดที่ย้ำวนในหัว เพราะเราคิดซ้ำๆว่า มันต้องได้ดีกว่านี้ เขาควรทำให้ดีกว่านี้ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ คำว่าควร นี่แหละครับ ที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด เพราะโลกไม่เคยเดินตามความคิดของเรา โลกเดินตามเหตุและปัจจัยของมันเอง การปล่อยวางจึงเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา แม้แต่ความรู้สึกเองก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า ที่ลอยเข้ามา แล้วก็ลอยผ่านไป ถ้าเราไม่เอามือไปคว้าจับ มันก็จะผ่านไปเองอย่างสงบ ขอให้คุณผู้ฟังลองเฝ้าดูใจตัวเองอย่างเบาๆ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องพยายามฝืน แค่รู้ว่า ตอนนี้ใจเรากำลังยึดอะไรอยู่ แล้วค่อยๆวางลง เหมือนวางของหนักลงบนพื้น การรู้ทันใจตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพภายในที่แท้จริง
เมื่อเรามองลึกเข้าไปในใจ จะพบความจริงอีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง ไม่ว่าเราจะพยายามจับ พยายามดึง หรือพยายามรักษาไว้แค่ไหน มันก็ยังเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมันอยู่ดี เพราะฉะนั้น การคาดหวังให้สิ่งต่างๆ หยุดนิ่ง หรือเป็นอย่างใจต้องการ ก็เหมือนการพยายามจับลมด้วยมือ ยิ่งพยายาม ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหมดแรง หลายครั้งใจของเราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ร้ายแรง แต่เพราะเราไปเพิ่มน้ำหนักให้มันด้วยความคิดของเราเอง เช่น คำพูดของใครบางคนที่ไม่ตรงใจ เหตุการณ์เล็กๆที่ไม่ได้ดั่งหวัง หรือความผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แท้จริงแล้วมันคือเรื่องธรรมดา แต่เพราะใจเราไปจับไว้ ไปตีความ ไปคิดต่อ จึงกลายเป็นความทุกข์ที่หนักขึ้นโดยไม่จำเป็น พระพุทธองค์สอนว่า ถ้าเราอยากให้ใจสงบ ต้องเริ่มจากการรู้เท่าทันความคิด อย่าให้ความคิดพาเราไปสู่ความกังวล หรือความคาดหวังเกินเหตุ เพราะความคิดเหมือนสายน้ำไหลไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาเท้าไปถีบกระแสน้ำ น้ำก็จะยิ่งกระเพื่อม แต่ถ้าเรายืนเฉยๆ รู้เฉยๆ น้ำมันก็จะไหลผ่านไปเอง และเมื่อเราเริ่มรู้จักสังเกตใจแบบนี้ เราจะพบว่า ความคาดหวังทั้งหลายไม่ได้ทำร้ายเรา แต่การยึดมั่นในความคาดหวังต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ เมื่อใดที่เรายอมรับว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อนั้นใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น เบาสบายขึ้น และมีพื้นที่ให้ความสุขเล็กๆเข้ามาเติมเต็มมากขึ้น ลองให้โอกาสตัวเองได้พักจากการควบคุมทุกอย่าง ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องเร่งคาดหวัง แค่ให้ใจได้ผ่อนคลาย ได้รับรู้ความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น เหมือนต้นไม้ที่ไม่ต้องออกแรงดึงให้โต แค่ได้รับน้ำ แสงแดด และเวลา มันก็เติบโตเองตามธรรมชาติ ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ให้เวลา และเปิดพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน ใจก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างงดงาม
และเมื่อเราเริ่มฝึกใจให้ปล่อยวาง สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาโดยธรรมชาติ คือความสงบภายในที่ไม่ขึ้นกับเหตุการณ์ภายนอก คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูว่าในชีวิตจริง เราไม่สามารถควบคุมใครหรืออะไรได้ แต่เราสามารถควบคุมใจของเราได้ ถ้าเราปล่อยวางความคาดหวัง ใจก็จะไม่ถูกดึงไปตามความผิดหวัง ไม่ถูกผูกมัดด้วยความอยาก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกมองด้วยสายตาที่ชัดเจน ไม่ใช่ด้วยสายตาของความต้องการ พระพุทธองค์เปรียบธรรมะว่า ใจที่ปล่อยวางคือเรือที่ลอยน้ำได้โดยไม่จม เมื่อใจเราพร้อมปล่อยวาง เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ ไม่ติดอยู่กับสิ่งที่ไม่อาจควบคุม เราจะสามารถเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตด้วยความมั่นคง แม้สิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไป การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่ใส่ใจ ไม่ทำดี หรือไม่รับผิดชอบ แต่หมายถึงการทำทุกสิ่งอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ไม่ผูกใจไว้กับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เพราะใจที่ปล่อยวางคือใจที่อิสระ เป็นใจที่สามารถทำสิ่งดีได้อย่างสบาย ไม่ทุกข์เพราะผลลัพธ์ และพร้อมรับความจริงของชีวิตอย่างสงบ ทุกครั้งที่ความคาดหวังเริ่มก่อตัวในใจ จงเตือนตัวเองด้วยความสงบว่า สิ่งนี้ไม่ใช่ของฉัน ไม่จำเป็นต้องยึดมั่น แล้วค่อยๆวางลง เหมือนวางหินก้อนหนักลงบนพื้น ให้มันอยู่นิ่งโดยไม่รั้งไว้ การฝึกปล่อยวางแบบนี้ซ้ำๆ จะช่วยให้ใจเราแข็งแรงขึ้น อดทนต่อทุกสถานการณ์ และยังสร้างความสุขจากภายในที่แท้จริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทุกข์เกิดจากการยึดมั่น ความสุขเกิดจากการปล่อยวาง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง คือการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตที่ไม่ถูกคาดหวังมาครอบงำ แต่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสติ ปัญญา และความสงบ เจริญพรครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านใช้ธรรมะนี้เป็นแนวทาง ในการรับมือกับความคาดหวังและความทุกข์ ลองฝึกสังเกตใจตัวเอง ค่อยๆ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และเปิดใจรับความสงบที่แท้จริง เพราะเมื่อใจเราเป็นอิสระ ชีวิตของเราก็จะเบา มีความสุขง่ายขึ้น และสามารถเผชิญทุกสิ่งด้วยปัญญาและความสงบอย่างแท้จริง
เมื่อเราเริ่มฝึกปล่อยวาง สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การละทิ้งสิ่งที่สำคัญ แต่คือการไม่ยึดติด ไม่สร้างความทุกข์ให้ตัวเองจากความคาดหวังที่เกินจริง ลองคิดดูนะครับ เวลาเราต้องการให้ใครทำสิ่งใดตามใจเรา แต่เขาไม่ได้ทำ ใจเราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง ใจก็จะไม่ทุกข์ จะเห็นเหตุผล และความจริงของโลกอย่างชัดเจน พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดมั่น และเมื่อเรารู้จักปล่อยวาง ใจก็จะเกิดความสงบ เหมือนสายน้ำที่ไหลเรียบลื่น ไม่สะดุดด้วยก้อนหิน ทุกสิ่งในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้าย เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ถ้าเรายอมรับและปล่อยวาง ใจเราจะอิสระ และพร้อมรับทุกสิ่งด้วยความสงบ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พยายาม แต่หมายความว่าเราจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ แต่ไม่ยึดมั่นในผล เช่นเดียวกับชาวนา เขาปลูกข้าวด้วยความตั้งใจ แต่ผลผลิตขึ้นอยู่กับฟ้า ดิน น้ำ และปัจจัยอื่นๆ เขาไม่ทุกข์เพราะฝนไม่ตกตามใจ เขาเพียงทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด และยอมรับผลที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับ ชีวิตก็เช่นกัน เราทำหน้าที่ของเรา ทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ผูกใจไว้กับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เพราะเมื่อใจปล่อยวาง เราจะเห็นความสุขจากสิ่งเล็กๆ เช่นรอยยิ้มของคนรอบข้าง แสงแดดอ่อนๆในยามเช้า หรือความสงบในใจของตัวเอง สิ่งเล็กๆเหล่านี้เป็นความสุขแท้จริง ที่ไม่ขึ้นอยู่กับความคาดหวัง ไม่ถูกทำร้ายโดยความผิดหวัง ดังนั้น การฝึกปล่อยวางจึงเป็นการฝึกใจให้เป็นอิสระ เป็นการสร้างความสงบและความสุขจากภายใน
ทุกครั้งที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าใจเริ่มยึดมั่น เริ่มคาดหวัง จงเตือนตัวเองด้วยความรักและเมตตาว่า นี่คือเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงที่ตายตัว แล้วค่อยๆปล่อยวาง ใจจะเริ่มเบา ความทุกข์จะลดลง และคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขมากขึ้น เจริญพรครับ ขอให้ทุกท่านใช้ธรรมะนี้เป็นเครื่องนำทาง ฝึกปล่อยวางทุกวัน ให้ความคาดหวังไม่ทำร้ายใจ ให้ใจเราอิสระและสงบ และเมื่อเราเริ่มปล่อยวาง ชีวิตจะค่อยๆเบา ทุกสิ่งจะดูง่ายขึ้น และความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายใน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านสุขสงบ เบาใจ และมีสติอยู่กับปัจจุบันในทุกลมหายใจ